คุณผู้ฟังครับ วันนี้ผมขออนุญาตถอดหัวโขนของการเป็นผู้ให้กำลังใจทิ้งไปก่อนนะครับ เพราะวันนี้ผมจะมารับบทเป็นกระจกเงา ที่จะสะท้อนความอัปลักษณ์ที่คุณพยายามซ่อนไว้ ให้คุณเห็นเต็มสองตา ผมมีคำถามที่อยากจะถาม และผมท้าให้คุณตอบตัวเองแบบไม่โกหก คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสิ่งที่คุณเที่ยวป่าวประกาศบอกใครต่อใครว่ารักนักรักหนา สิ่งที่คุณสาบานว่าจะปกป้องด้วยชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนรัก เงินเก็บในบัญชี หรือตำแหน่งงานที่คุณหวงแหน ทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงมักจะเป็นสิ่งแรกที่ถีบหัวส่งคุณ และหลุดมือคุณไปเสมอ คุณเคยถามตัวเองแบบไม่อวยตัวเองไหมครับว่าทำไมยิ่งคุณพยายามทำตัวเป็นคนดีที่คอยเช็ค คอยห่วง คอยระวัง คอยวางแผนชีวิตให้คนอื่น ยิ่งคุณทุ่มเทความพยายามจนตัวตาย ผลลัพธ์ที่คุณได้รับกลับมาทำไมถึงมีแต่ความห่างเหิน การถูกทรยศ หรือสภาวะถังแตกซ้ำซาก เป็นไปได้ไหมครับว่า ไอ้ศัตรูตัวฉกาจที่กำลังพรากของรักไปจากอกคุณ ไม่ใช่ใครที่ไหน ไม่ใช่มือที่สามที่หน้าด้าน ไม่ใช่เศรษฐกิจที่เฮงซวย และไม่ใช่เวรกรรมปางก่อน แต่เป็นสันดานความกลัวของคุณเองนั่นแหละครับ ที่กำลังสวมบทบาทเป็นผู้คุมนักโทษ โดยอ้างชื่อของความรักอันสูงส่ง และกำลังบีบคอสิ่งที่คุณรักให้ตายคามือ คุณคือฆาตกรที่ฆ่าความสัมพันธ์ตัวเอง รู้ตัวไหมครับ ลองมาดูความจริงที่คุณทำอยู่ทุกวัน แต่ไม่ยอมรับและพยายามหลอกตัวเองว่ามันคือความหวังดีกันดีกว่าครับ ในความสัมพันธ์ ปากคุณบอกว่าฉันให้อิสระนะ ฉันเข้าใจโลก แต่ใจคุณเดือดปุดๆเหมือนลาวาเวลาเขาตอบไลน์ช้าไปแค่ สิบห้า นาที หรือเวลาเขาขอไปสังสรรค์กับเพื่อนเก่า คุณเริ่มสวมวิญญาณโรคจิต ซูมดูเงาสะท้อนในแว่นตาของรูปที่เขาลง stalker เพื่อนร่วมงานผู้หญิงของเขา จับผิดน้ำเสียงเวลาคุยโทรศัพท์ แล้วก็หาเรื่องทะเลาะด้วยเรื่องขี้ประติดประตู เพียงเพื่อเรียกร้องความสนใจ คุณเรียกสิ่งนี้ว่าความใส่ใจใช่ไหมครับ แต่ผมจะบอกให้ว่าในสายตาเขา นี่ไม่ใช่ความรักครับ นี่คือการคุกคาม harassment มันคือความรู้สึกเหมือนเขากำลังถูกนักโทษโรคจิตจับตามองผ่านกล้องวงจรปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนเขาหายใจไม่ออก และอยากจะอาเจียนออกมาเป็นความอึดอัด หรือเรื่องเงิน คุณบอกใครต่อใครว่าคุณเป็นคนมัธยัสถ์รู้ค่าของเงิน แต่ลึกๆ คุณกลัวจนจนขึ้นสมอง คุณกำเงินแน่นจนมือสั่นเหงื่อไหล ไม่กล้าซื้อความสุขให้ตัวเอง ไม่กล้าลงทุนเพื่ออนาคต เวลาต้องควักเงินจ่ายอะไรสักอย่าง ใจคุณหวิวมือไม้สั่นเหมือนกำลังถูกกรีดเลือด คุณคิดว่าคุณกำลังรักษาเงิน แต่เปล่าเลยครับ พฤติกรรมแบบนี้ทำให้คุณดูขาดแคลน ดูจนตรอก และดูน่าสมเพชในสายตาของจักรวาล และนั่นคือเหตุผลที่โอกาสดีๆ หรือเงินก้อนใหญ่ ไม่เคยวิ่งเข้าหาคุณเลย เพราะพลังงานของคุณมันไล่ตะเพิดความมั่งคั่งออกไป เหมือนไล่ขอทาน เราถูกสังคมและละครน้ำเน่าหลอกมาทั้งชีวิตครับ เราถูกสอนให้เชื่อว่า ความหึงหวงเท่ากับความรัก ความตระหนี่เท่ากับความรวย การยึดติดเท่ากับความภักดี เราเชื่อว่าการเตรียมตัวรับมือกับเรื่องร้ายๆตลอดเวลา คือความฉลาดของคนรอบคอบ แต่ผมขอพูดตรงๆให้คุณสะดุ้งจนตกเก้าอี้เลยนะครับ ไอสิ่งที่คุณทำอยู่มันไม่ใช่ความรักหรือความรอบคอบบ้าๆอะไรทั้งนั้น แต่มันคือความเห็นแก่ตัวขั้นสุดยอดครับ คุณไม่ได้เช็คโทรศัพท์แฟนเพราะคุณรักเขาหรือห่วงเขา อย่าตะแหลตัวเองครับ คุณทำเพราะคุณต้องการความสบายใจของตัวเองต่างหาก คุณทำเพื่อดับความร้อนรนในใจตัวเอง คุณไม่ได้กอดเงินแน่น ๆ เพราะคุณรักความมั่นคงของครอบครัว คุณทำเพราะคุณกลัวตัวเองจะลำบากต่างหาก คุณกำลังใช้คนรัก ใช้เงิน หรือใช้ลูกหลานเป็นยาแก้ปวด หรือเครื่องมือบำบัดความกลัวของคุณเอง คุณกำลังสูบพลังงานชีวิตจากพวกเขา เพื่อถมหลุมดำแห่งความไม่มั่นคงในใจคุณ และนั่นไม่ใช่ความรักครับ นั่นคือพฤติกรรมปรสิตที่เกาะกินความสุขของคนอื่น เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง ฟังดูเจ็บไหมครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่คุณต้องก้มหน้ายอมรับ ทำไมคนฉลาดฉลาดมีการศึกษาจบปริญญาอย่างคุณ ถึงกลายเป็นคนงี่เง่าไร้เหตุผลแบบนั้นได้ เมื่อไหร่ที่คุณปล่อยให้ความกลัวการสูญเสียเข้าครอบงำ สมองส่วนเหตุผลและปัญญาที่ทำให้คุณเป็นมนุษย์ จะถูกสับคัตเอาต์ลงทันทีครับ เหมือนไฟดับทั้งตึก คุณจะโง่ลงชั่วขณะ และสมองส่วนสัตว์เลื้อยคลานที่ล้าหลังจะเข้ายึดอำนาจสั่งการ สมองส่วนนี้มีหน้าที่แค่เอาตัวรอดครับ มันไม่ได้มีหน้าที่รักษาความสัมพันธ์หรือสร้างความรวยให้คุณ มันจะสั่งการให้คุณมองโลกในแง่ร้ายที่สุดเสมอ มันจะเปลี่ยนแฟนที่แสนดีของคุณให้กลายเป็นผู้ต้องสงสัย เปลี่ยนเจ้านายให้กลายเป็นศัตรู และเปลี่ยนโลกทั้งโลกให้กลายเป็นสนามรบที่คุณต้องระแวง คุณจะเริ่มทำพฤติกรรมแปลก ๆ ที่คนสติดีไม่ทำกันครับ เช่นโทรจิกเป็นร้อยสาย ขุดเรื่องเก่าเมื่อ สิบ ปีที่แล้วมาด่า หรือแอบดูรหัสผ่านมือถือแฟนตอนหลับ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ตัวคุณจริง ๆ หรอกครับ แต่มันคือสัญชาตญาณของสัตว์ป่าที่กำลังจนตรอก และเมื่อคุณปฏิบัติต่อคนอื่นเหมือนเขาเป็นศัตรู สมองก็จะทำให้มันเป็นจริงครับ สุดท้ายเขาก็จะกลายเป็นศัตรูของคุณจริง ๆ สมใจความกลัวของคุณ คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมฉันสวดมนต์ขอพรเรื่องความรักทุกวัน ทำไมฉันทำ vision board เรื่องความรวยแปะเต็มห้อง แต่ชีวิตจริงกลับพังไม่เป็นท่า ยิ่งขอยิ่งแย่ กฎแรงดึงดูดไม่ได้สนใจสิ่งที่คุณอยากได้ หรือคำพูดสวยหรูของคุณครับ แต่มันสนใจกลิ่นอายที่คุณส่งออกมาจากจิตวิญญาณ และคนที่มีความกลัวการสูญเสีย กลิ่นอายของคุณคือกลิ่นเน่าของความสิ้นหวังครับ มันเป็นกลิ่นที่เหม็นหืน รุนแรง และน่ารังเกียจในระดับพลังงาน ลองนึกภาพคนขายประกันที่วิ่งไล่ตื้อคุณด้วยแววตาหิวโหยสิครับ ยิ่งเขาวิ่งไล่ คุณยิ่งอยากหนีใช่ไหมครับ ไม่ใช่ประกันไม่ดี แต่เพราะพลังงานความขาดแคลนของเขามันน่าอึดอัดจนคุณไม่อยากเข้าใกล้ คุณก็เหมือนกันครับ เวลาคุณหึงหวงแฟนหน้ามืดตามัว เวลาคุณงกเงินแบบไร้สติ คุณกำลังส่งกลิ่นเหม็นเน่าของความสิ้นหวังออกไปตะโกนใส่หน้าจักรวาลว่า ฉันขาดแคลน ฉันไม่มีค่า ฉันกลัวตาย แล้วจักรวาลจะให้อะไรคุณได้ล่ะครับ นอกจากความสูญเสียที่มากขึ้น เพื่อให้สมกับพลังงานเน่าๆที่คุณส่งออกไป จำไว้นะครับ จักรวาลไม่เคยให้ทานแก่ขอทานทางอารมณ์
มีผู้ชายคนหนึ่งที่ผมรู้จัก รักแฟนมาก มากจนกลายเป็นความบ้าคลั่ง เขาห้ามแฟนใส่กระโปรงสั้นเพราะกลัวคนมอง ห้ามไปกินข้าวกับเพื่อนผู้ชาย ต้องวิดีโอคอลเช็คทุกคืนก่อนนอนเพื่อดูว่าอยู่ห้องจริงไหม เขาบอกแฟนด้วยน้ำตาว่า ที่ทำไปเพราะพี่รักหนูมาก พี่กลัวเสียหนูไป พี่อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีหนู ฟังดูโรแมนติกในนิยายน้ำเน่าใช่ไหมครับ แต่ในชีวิตจริง ผู้หญิงคนนั้นทนอยู่ได้หกเดือน แล้วหนีไปแต่งงานกับผู้ชายอีกคน ผู้ชายที่ไม่ได้รวยกว่า ไม่ได้หล่อกว่า แต่เป็นผู้ชายที่ไม่แคร์ว่าเธอจะไปไหน และให้อิสระเธอร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้ชายคนแรกมาร้องไห้ฟูมฟายถามผมว่าทำไมคนดีที่ทุ่มเทอย่างผมถึงโดนทิ้ง ทำไมไอ้ผู้ชายคนนั้นที่ไม่ค่อยสนใจแฟนถึงชนะ คำตอบมันง่ายมากครับ เพราะเขาไม่ได้รักเธอ เขาทำตัวเป็นผู้คุมวิญญาณที่ดูดความสุขและความเป็นมนุษย์ไปจากเธอต่างหาก ในทางตรงกันข้าม คนที่ได้ความรักไปครอบครอง คือคนที่กล้าเสี่ยงที่จะสูญเสียครับ เขาเชื่อใจ เขาให้อิสระ และนั่นแหละคือแม่เหล็กที่ดึงดูดให้ใครๆก็อยากอยู่ด้วย เพราะอยู่แล้วมันเบาสบาย ไม่ใช่หนักอึ้งเหมือนแบกกระสอบทรายไว้ตลอดเวลาแบบที่อยู่กับคุณ สิ่งที่คุณไม่เคยสังเกตตัวเองเลยคือพลังงานที่คุณแผ่ออกมา ตอนคุณเงียบๆหรือตอนที่คุณคิดว่าคุณเก็บอาการอยู่ คุณเคยเดินเข้าไปในห้องที่มีคนนั่งเครียด หรือนั่งหน้าบูดอยู่ไหมครับ แม้เขาไม่พูดสักคำแต่คุณรู้สึกอึดอัด บรรยากาศเป็นพิษจนคุณอยากจะอ้วก และอยากเดินหนีไปให้พ้นๆ ยินดีด้วยครับ นั่นแหละครับคือสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ คนที่กลัวการสูญเสียจะมีพลังงานเหมือนหลุมดำครับ มันมีแรงดึงดูดมหาศาลที่พยายามจะดูดทุกอย่างเข้าหาตัว ดูดความสนใจ ดูดความรัก ดูดคำยืนยัน ดูดพลังงานชีวิตจากคนรอบข้าง ใครอยู่ใกล้คุณจะรู้สึกเหนื่อยเหมือนโดนสูบวิญญาณ แฟนคุณกลับบ้านมาเหนื่อยๆแทนที่จะได้พัก กลับต้องมานั่งตอบคำถามระแวงของคุณ ลูกน้องคุณแทนที่จะได้ทำงาน กลับต้องมารองรับอารมณ์ความกลัวเจ๊งของคุณ เลิกหลงตัวเองว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของบ้านครับ ความจริงคือคุณกำลังเป็นมลพิษทางอารมณ์ของคนรอบข้าง และนั่นคือสาเหตุที่ทุกคนพยายามหนีจากคุณไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ ความจริงข้อนี้อาจจะทำให้คุณโกรธผมหรือเกลียดผมไปเลย แต่ผมต้องพูด เพราะถ้าไม่พูดคุณก็ไม่ตื่น และคุณก็จะตายไปพร้อมกับความโดดเดี่ยว ที่คุณกลัวเสียเขาไปขนาดนั้น ที่คุณดิ้นรนจะเป็นจะตาย ร้องไห้ฟูมฟายเหมือนเด็กไม่รู้จักโต ไม่ใช่เพราะคุณรักเขาหรอกครับ แต่เพราะคุณไม่มีปัญญาที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองต่างหาก คุณรู้ตัวลึกๆว่าถ้าไม่มีเขาคุณจะไร้ค่า ถ้าไม่มีเงินก้อนนี้คุณจะกระจอก ถ้าไม่มีตำแหน่งนี้คุณจะเป็นแค่คนธรรมดาที่ไม่มีใครไหว้ คุณเลยเกาะสิ่งเหล่านี้ไว้แน่นเหมือนปลิงเพื่อใช้มันเป็นไม้ค้ำยันคุณค่าในตัวเองที่กลวงโบของคุณ เลิกอ้างคำว่ารัก เลิกอ้างคำว่าความดีเถอะครับ ยอมรับมาตรงๆหน้ากระจกเลยว่า คุณเสพติดการมีอยู่ของเขา เพื่อให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัยและมีค่า และความสัมพันธ์ที่เกิดจากความต้องการเกาะกิน ไม่ใช่ความรักครับ มันคือธุรกิจแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ทางอารมณ์ และเมื่ออีกฝ่ายหมดประโยชน์ หรือเหนื่อยจะให้เลือดคุณดูด เขาก็ไป ก็แค่นั้นเองครับ มันคือกลไกธรรมชาติ ปลิงเกาะที่ไหน เจ้าของร่างก็ต้องแกะออกครับ ถ้าคุณไม่อยากจบแบบศพไม่สวยในเรื่องความสัมพันธ์ หรือต้องนอนกอดเงินตายอย่างโดดเดี่ยว คุณต้องเปลี่ยน mindset เดี๋ยวนี้ครับ เลิกมองตัวเองเป็นเจ้าของชีวิตใคร เลิกมองว่าเงินคือออกซิเจนเดียวของคุณ ให้มองว่าทุกสิ่งในชีวิตคือแขกที่มาเยี่ยมบ้านครับ คนรัก เงินทอง ชื่อเสียง พวกเขาคือแขก วี ไอ พี ที่แวะมาสร้างสีสันให้ชีวิตคุณชั่วคราว หน้าที่ของคุณคือเป็นเจ้าบ้านที่ดี ต้อนรับขับสู้ ดูแลให้เขามีความสุขที่สุดตอนที่เขาอยู่ แต่เมื่อถึงเวลาที่แขกจะกลับ หรือแขกอยากจะขอออกไปเดินเล่น คุณต้องเปิดประตูให้เขากว้างๆด้วยรอยยิ้มและคำขอบคุณ เชื่อผมเถอะครับ บ้านที่เจ้าบ้านใจดีอบอุ่นและให้อิสระ แขกที่ไหนก็อยากกลับมาพักพิงซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่บ้านที่เจ้าบ้านเอาโซ่มาล่ามขาแขกไว้ตั้งแต่วันแรก เพราะกลัวแขกหนี แขกหนีออกไปได้เมื่อไหร่ เขาจะเผาบ้านคุณทิ้ง แล้วสาปส่งไม่กลับมาอีกเลย สุดท้ายนี้จำคำผมไว้นะครับ แล้วท่องให้ขึ้นใจก่อนที่คุณจะไปทำลายชีวิตใครอีก โลกนี้มีกฎเหล็กที่โหดร้ายแต่ยุติธรรมที่สุดอยู่ข้อหนึ่ง อะไรที่คุณไม่กล้าปล่อย สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ฆ่าคุณ วันนี้คุณพร้อมจะคลายมือที่กำแน่น แล้วปล่อยให้คนที่คุณบอกว่ารักได้มีโอกาสหายใจ หรือยังครับ